Innova 7ที่นั่งตัวท็อปสุดปี 14 ราคาโดนใจคันสุดท้ายในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะฮะ รถพวกนี้นะครับมาในจังหวะที่เหมาะเจาะพอดีนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ต้อนรับวันแม่แห่งชาติ ใครที่มีผู้สูงอายุในบ้านเยอะนะครับ และต้องการความ สะดวกสบายในการเดินทาง มันไม่สามารถที่จะหลีกหนีตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นอย่างที่เราได้มีการบอก อย่างที่เราได้มีการพูด อย่างที่เราได้มีการแนะนำมันเป็นการใช้งานแบบตรงตัวแน่นอนครับ หลายคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะยังอยู่กับคุณพ่อ อาจจะยังอยู่กับคุณแม่ หรือบางท่านอาจจะมามีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว เป็นพ่อแม่ลูกนะครับ แต่ก็ต้องการความสุขสบายในการเดินทาง และอยู่ในระดับที่หรูขึ้นมากว่าตัวรถปกติ นิดนึงแนะนำเจ้าคันนี้ Innova ไม่ควรมองข้ามเป็นอันขาดนะครับ ตัวนี้เป็นปี 14 ครับ สีบรอนซ์ทองเดิมจากโรงงาน อันขออนุญาตขิงได้ไหม อันขออนุญาตขิงได้ไหม ในเมื่อเรามีรถที่ดีเนี่ย ทำไมเราจะขิงไม่ได้ล่ะ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเรามีรถที่ดีเราก็สามารถขิงได้อยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 14 2.0 V เบนซิน รถไม่เคยมีการดมแก๊ส รถไม่เคยมีการติดแก๊สนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือไมล์น้อยมากสำหรับปี 14 ตัวนี้ไมล์ไม่เกิน190,000 โล หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเหลือแค่ 10,000 กิโลเอง มันก็แสนแล้ว แต่จริงๆก็คือมันไม่ใช่ครับ นับกันตามหลักตามตรงคือไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทย เอากล้าพูดแบบนี้เลย ปัจจุบันเนี่ยเราจะไปหา Innova ที่เป็นโฉมเบนซินและเป็นสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือเรื่องความเป็นจริง เราแนะนำเราบอกเล่าให้กับคุณลูกค้าได้ฟังรายละเอียดพวกนี้ได้อย่างชัดเจน ถูกต้องแบบตรงไปตรงมา และมันคือข้อเท็จจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมเบนซินอยู่นะฮะ ไฟหน้ามันอาจจะมีคราบเหลืองบ้างในโซนด้านบน เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีการขัดให้นะครับ แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลย สเกิร์ตรอบคันนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีเทาเงา แล้วก็คิ้วฝากระโปรงจะเป็นโครเมียมนะฮะ โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนเดิม ดูลักษณะของตัวรถนะครับ ทำไมเราต้องมองว่ารถรุ่นนี้แก่อย่างเดียวล่ะ มันไม่ได้แก่นะฮะ มันเป็นตัวรถที่มีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่มันบอกเล่าสู่กันฟังได้ นั่นคือมันน่าใช้นะครับ หลายคนอาจจะไปกังวลว่าเฮ้ย 2.0 ลิตรเบนซิน ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันมันอาจจะเยอะก็ได้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเฉลี่ยดีๆเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับตัวรถปกติทั่วไป เหมือนกับเบนซินปกติทั่วไป นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราอาจจะเท้าหนักนิดนึงพอเวลาที่เราออกต่างจังหวัดหรือว่าขับบนโทเวย์มันก็อาจจะมีการกินกันบ้างเป็นเรื่องปกติตรงนี้คือเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องปกตินะครับมาดูตัวเครื่องยนต์นิดนึงฮะเครื่องเนี่ยใสกิ๊กเลย ใสกิ๊กกิ๊กเลยครับเครื่องยนต์อันขออนุญาตลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมมันเงียบนะเป็นเบนซินนี่มันต้องเงียบนะ อ่าฮะ เนี่ยดูสภาพดิครับ โอ้โหคือแบบ ใสกิ๊กเลยนะ ใหม่ทุกจุด รถสภาพมันดีมากครับ อันนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าของเก่าด้วยเขามีการดูแลรักษามาค่อนข้างที่จะเนียบแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้ตัว7ที่นั่งปีประมาณ 13-14 แล้วได้สภาพมาแบบนี้ดูเลขคันหน้าดิครับโอ้โหคมกริบเลยนะคมกริบเลยแผ่นพงแผ่นเพจมีให้อยู่ครบหมดนะฮะสายพานเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยอันก็จะมีการเช็ครายละเอียดให้เหมือนเดิมนะครับกำลังอัดล่ะเราก็ดึงก้านน้ำมันขึ้นมาเลยนะฮะ ไม่กลัวอยู่แล้วของมันดีมันจะไปกลัวเพื่ออะไรครับมันไม่มีเหตุผลให้กลัวอยู่แล้วของดีมันก็ต้องดีแบบนี้ของเฟี้ยวเฟี้ยวของแจ๋วแจ๋วมันก็ต้องเป็นแบบนี้เราดูรายละเอียดเรามีการคัดรถเรามีการเล่มแบบมาตรฐานตามหลักสากลที่หลายที่อาจจะไม่มีแต่เรามีนะครับเพราะนั้นรถสวยแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตขิงแบบหนักๆเลยนะฮะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาแบบเต็มๆนะครับน้ำมันเครื่องเหลือนะครับไม่ใช่ว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะแต่ว่ามันยังใสอยู่นะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่อีกหนึ่งรอบเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะรับประกันเครื่องเกียร์6เดือน 10,000 กิโลครับแล้วก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1ปี2อย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนให้สำหรับ Innova คันนี้เป็นที่เรียบร้อย1นั่นคือตัวแบตเตอรี่2นั่นคือตัวกรองอากาศนะครับเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยรถมันอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะตรงนี้เราก็เลยมีการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับคันหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งหมด สวยมากนะครับสวยมากจริงๆคันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเราไม่ใช่ว่าเพิ่งมี Innova ตัวนี้คันแรกนะ เรามีทั้งดีเซล เรามีทั้งเบนซินและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถอย่าง Innova ตัวที่ยังเป็นโฉมเบนซินเนี่ย อันเชื่อครับหลายคนเนี่ยอาจจะดูไว้เป็นตัวท็อปสุดเลยซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดมันจะมีแบ่งออกมา2ตัวนั่นคือตัว V กับตัว G นะฮะ G นี่คือจะเป็นตัวรองท็อปแต่ถ้าเกิด V นี่คือจะเป็นตัวท็อปนะครับหลายคนก็อาจจะคิดในอีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยดีเซลมันมีมาแล้วผมไปซื้อดีเซลดีกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติงบเราที่ตั้งไว้อาจจะไม่พอล่ะครับมันน่าใช้ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะแต่ในมุมหมายมองเนี่ยถ้าเกิดงบเราไม่พอที่จะเอาตัวรถปี 18-19 เนี่ยมันก็ต้องมีคันนี้มาอยู่เป็นในตัวเลือกเพราะนั้นสามารถมาทดลองขับ Innova เบนซินคันนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้ปฏิพัทธ์ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับ คราวนี้ให้ดูตัวด้านข้าง สีด้านข้างนะ สวยเดิมเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันล้อแม็กกันลอยเดิมหน้าดิสยางอันเปลี่ยนเป็นโยโคให้ใหม่ปี 2021 4 เส้นนะครับแล้วก็คิ้วกันกระแทกด้านข้างตัวสเกิร์ตด้านข้างไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีเนี่ยสีมันเดิมเลยนะฮะสีมันบาง นะครับสีมันไม่หนาอยู่แล้วเพราะว่ารถมันไม่ดีมีการชนมาแน่นอนเหมือนเดิมนะฮะเรารับประกันว่าไม่มีการตัดต่อโครงสร้างมีเครดิตมีหน้าร้านมีโชว์รูมที่มีมาตรฐานและก็มีสินค้าที่มีคุณภาพมันจะเป็นแบบนี้แน่นอนครับและมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป สำหรับอย่าง รถเนี่ยเข้ามาต้อนรับในช่วงของวันแม่แห่งชาติ ถือว่าเป็นในอีกหนึ่งโอกาสเหมาะเจาะนะครับที่เราอยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนในครอบครัวได้รู้สึกว่ามันสะดวกสบายต่อคนในครอบครัวด้วยนี่คือกำไรที่เราจะได้ไป และตัวนี้นะราคาถูกที่สุดในตลาด สภาพสวยที่สุดในตลาดไม่น้อยที่สุดในตลาดจัดไฟแนนซ์ได้ตั้ง 500,000 นะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะฮะนี่ให้ดูตัวด้านใน ด้านในเนี่ยเป็น two-tone แต่จุดอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ภายในแก่ก็คือเฉดสีนี่แหละนะครับ สีมันจะเป็น two-tone นะเป็นสี เทาแบบเข้มๆกับตัวสีแบบ ขาวๆเทาๆหน่อยนะฮะแต่มันไม่ใช่เป็นตัวสีเบรดนะครับลายมงลายไม้ไม่ได้มีเก็บลายไม้นะนี่คือลายไม้ติดรถนะ ไม่ใช่ว่าเอามาทำใหม่นะเอามาเคลือบแลกเกอร์นะครับหรือว่าขัดสีใหม่ไม่มีนะครับนี่คือไม้เดิมติดรถมาเลยพวงมาลัย multi จอ touch screen กล้องมองหลัง navigator แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับแต่ตัวนี้คือมันยังไม่ใช่เป็น CVT ยังไม่ใช่นะเป็นเบนซินก็จริงนะแต่ยังไม่ใช่เป็น CVT นะมันจะเหมือนกับVios ก็คือจะเป็น Super ECT ประมาณนี้ และคราวนี้เนี่ยตัวจุดไฮไลท์สำหรับตัว V คือตรงนี้ฮะ มันจะเป็นตัวเบาะแยกนะครับซึ่งเราสามารถเดินเข้าเดินออกตำแหน่งตอนที่2กับตัวตอนที่3เนี่ยได้แบบสบายแจ๋วเลย สบายใจเลย สบายกันอยู่แล้วครับ เนี่ยมันคือการแบ่งตำแหน่งตัวเบาะที่ถูกต้องนะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดมันเป็น60ต่อ40เนี่ย พอเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ3คนถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันจะเป็น2คนแต่พอมันเป็น2คนปุ๊บมันเป็น2คนที่นั่งแบบสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะนั้นอย่างตรงนี้ตัวรถรุ่นนี้มันทำมาเพื่อทุกๆท่านที่คนในครอบครัวมีผู้สูงอายุ ทุกคนนะฮะอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปกับเราหมดแหละ แต่มันติดอยู่ในเรื่องตัวการเดินทาง สมมุติอย่างที่อ่านได้มีการเปรียบเปยไปในช่วงเริ่มต้นว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับในครอบครัวเราด้วยหรือว่าเราอาจจะแยกมาอยู่แต่ต้องการคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวกับเราด้วยเพราะนั้นคือมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ตัวนี้น่าสนใจตัวนี้อย่ามองข้ามตัวนี้อย่าปิดกั้นมันอีกเลยนะครับเราเปิดใจให้กับ Innova เบนซินตัวนี้และเราจะเจอกับอะไรฮะเราจะเจอกับความสุขสบายแน่นอนนะครับด้านท้ายดูฝาท้ายดิฮะสีบรอนซ์ทองนะ สวยเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกตรงที่3อยู่ด้านในนะครับคิ้วฝาท้ายโครเมียมโลโก้ Innova ชัดเจนแล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็น 2.0 และนี่ก็จะเป็นตัว V อันนี้คือจุดบ่งบอกเอกลักษณ์นะครับว่าตัวนี้คือตัวท็อปหรือไม่งั้นเราก็สามารถสังเกตจากตัวเบาะได้ โช้คฝาท้ายไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยแก้ไขได้เรื่องเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวระบบไฟฟ้านะครับแต่โครงสร้างด้านในตรงนี้สำคัญกว่านะฮะเสาท้ายนะครับหรือว่าตัวเสาค้ำท้าย แล้วก็ซอกด้านนงด้านในรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆเดิมหมดทั้งคันสวยมากครับ มันมีการใช้งานมาจริงตรงนี้อ่านบอกเลยว่ามันจริงแต่การใช้งานคือถ้าเกิดอย่างรถปี 14 ตัวนี้คือมันน้อยมากนะฮะมีจอกลางให้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะแขวนเหมือนกับ Fortuner นะฮะเครื่องไม้เครื่องมือก็อยู่ด้านทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ยางอะไหล่สำรองก็อยู่ด้านใต้คือมีมาให้ครบทั้งหมดเหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยอันจะเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดจะเพิ่มให้อีกอย่างเพิ่มอะไร พี่ๆคิดว่าเราดู Innova คันนี้เราขาดอะไร Innova มันขาดอะไรไป ขาดอย่างเดียวครับ ฟิล์ม ถ้าเกิดดูคลิปอันมานะ ฟิล์มเลือกเบอร์ได้เลย อยากได้เบอร์ไหนขอให้บอก อยากได้แบบไหนขอให้เขียนมา เดี๋ยวเราจัดการให้ ขาดอย่างเดียวครับขาดแค่ฟิล์มแค่นั้น ที่เหลือเนี่ยครบหมดแล้ว แล้วก็ขัดไฟหน้าอีกหน่อยนึง เดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้ เรื่องเล็กน้อย นะครับเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยเราเอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยแต่ได้ใจความได้ความหมายและมีเหตุผลแน่นอนตัวนี้ปี 14 ไมล์ 91,000 โล ราคานะครับ 499,000 บาทราคานะครับ 499,000 ตัวท็อปสุดนะฮะ ท่านผู้ชมครับตัวนี้ Innova ตัวท็อปสุด เพราะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยถูกที่สุดแล้ว ถูกกว่าตัว V หลายล้านด้วย อันจะบอกให้และไมล์น้อยที่สุดในประเทศด้วยคันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ากอไมล์นะ ไม่มีการกอไมล์อยู่แล้ว เรารับประกันไมล์แท้นะครับ แล้วก็รถไม่มีการตัดต่อโครงสร้าง ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเราก็ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน คราวนี้เนี่ยออกรถในเดือนสิงหาคมนี้ อันจะให้คุณแม่ของท่านผู้ชมทุกท่านครับ หรือว่า คุณแม่นะฮะของคนที่มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต แต่ต้องการความสุขสบายในการเดินทางจริงๆ ตัวนี้อันจัดโปรโมชั่นดีๆให้ 1. อันให้ขับฟรีสูงสุด 90 วัน 2. อันช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือน เดือนละ 2,000 บาท ในระยะเวลาครึ่งปี 3. อันมีน้ำมันให้เต็มถัง สำหรับตัวนี้เบนซินอันเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนที่จะรับรถ 4. อันจัดส่งอินโนวาคันนี้ให้ฟรีทั่วประเทศ เพราะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนสามารถออกอินโนวาที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ นี่คือโปรโมชั่นสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ปกติเนี่ยรถประมาณปีนี้ดอกเบี้ยมันอยู่ประมาณสัก4 บาทนะครับ4 บาท 5 บาทประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเครดิตดี 2.79 แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตและเข้าเงื่อนไขโครงการรถโดนใจจาก 4 บาท 4 บาทกว่า มันก็จะล่นลงมาเหลือเพียงแค่ 2.99 เท่านั้น เพราะนั้นตัวนี้ฮะดูคลิปแบบมาจองแค่ 300 ภาษีพรบอันฟรีให้ ฟิล์มอยากได้เบอร์ไหนมาเลือกเลยเดี๋ยวอันจัดการให้ทั้งหมด ระบบไฟฟ้าก่อนส่งมอบมันเช็คให้ทั้งหมดเหมือนเดิม เพราะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่อันอยากจะให้พี่ๆได้รับชมกันในคลิปนี้ชัดเจนไหมฮะแจ่มแจ้งไหมครับ โอเคไหมครับ ถ้าเกิดยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้มาได้ และขอเน้นย้ำเลยอินโนวาคันนี้จองแค่ 300 บาทเท่านั้น add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง โทรได้ที่ 089 110 4954 โทรมาเลยฮะสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ